นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำแสงวิญญาณวิธีรับมือมังกรกระดูก ในระหว่างที่มังกรกระดูกตัวนั้นยกกรงเล็บขึ้นมาเตรียมจะเหยียบย่ำไปที่บนร่างของตัวลั่วให้กลายเป็นแหลกเหลวนั้น เงาขนาดใหญ่ร่างหนึ่งกลับพุ่งเข้ามาอย่างฉับพลันจากนั้นก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับปกป้องด้านหน้าของตัวลั่วเอาไว้ ฮากาโฮะ หลังจากนั้น เสียงฉีกขาดและเสียงกระแทกปะทะอันหนักหน่วงก็ดังขึ้น กรงเล็บของมังกรกระดูกได้เสียบเข้ากับแผ่นหลังของฮากาโฮะผู้นั้นอย่างโหดเหี้ยม และในชั่วพริบตาเดียวก็ฉีกเนื้อหนังบนแผ่นหลังของเขา แม้กระทั่งกระดูกสันหลังของฮากาโฮะก็โผล่ออกมาให้เห็น พาพวกเขาหลบไปแล้ว ความเจ็บปวดและแรงปะทะที่แผ่ออกมาจากแผ่นหลังทำให้ฮากาโฮะสัมผัสได้ว่า ร่างกายของตัวเองนั้นกำลังจะแตกกระจายออกมา จนเขาอดที่จะส่งเสียงคำรามออกมาไม่ได้ และในเวลาเดียวกัน ผมสีดำยาวก็ยิงออกมาก่อนจะพันไปรอบๆขาของตัวลั่ว จากนั้นก็ออกแรงดึงแล้วพาเขาให้พ้นจากภัยอันตราย หยางซง ถึงแม้ว่าเขาจะถูกกรงเล็บของมังกรกระดูกแทงทะลุร่างกายก็ตาม แต่เมื่อได้ฟื้นตัวทั้งคืนเขาก็ค่อยฟื้นคืนพลังกลับมาส่วนหนึ่ง และออกมาช่วยตัวลั่วได้อย่างทันการ แต่นี่ก็เต็มกำลังความสามารถของหยางซงแล้ว ดังนั้น หลังจากที่เขาออกแรงดึงตัวลั่วออกมาบาดแผลที่แทงทะลุหน้าอกของเขาก็ค่อยๆปริออกอีกครั้ง เลือดสดๆจำนวนมากได้ทะลักออกมา ทำให้ใบหน้าของเขาแปรเปลี่ยนเป็นซีดเซียวขึ้น ชีวิต แต่ในตอนนั้นเอง ลำแสงสีขาวก็พุ่งทะยานออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ปกคลุมทั่วทั้งตัวของหยางซงและฮากาโฮะ ภายใต้การผสานและปกคลุมของลำแสงสีขาวนี้ ฮากาโฮะและหยางซงก็สัมผัสได้ถึงพลังที่ทั้งอบอุ่นและสะอาดบริสุทธิ์ผสานเข้ามาในร่างกายของตัวเอง จากนั้นก็เข้าเยียวยาอาการบาดเจ็บที่แผ่ออกมาจากร่างกายแต่ละส่วนอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน บาดแผลฉกรรจ์อันน่ากลัวบนร่างกายของพวกเขาก็สมานกันอย่างรวดเร็ว ลำแสงสีขาวนี้ เป็นพลังแห่งชีวิตที่ยอดเยี่ยมไม่เป็นสองรองใคร แสดงถึงความเมตตาที่ยิ่งใหญ่แก่คนที่เป็นและคนที่ตายของฮวางซาง ในขณะที่กำลังลงมือรักษาอาการบาดเจ็บของฮากาโฮะและหยางซงอยู่นั้นฮวางซางก็พุ่งพรวดไปข้างหน้าอีกครั้ง จากนั้นก็กวัดแกว่งขวานกระดูกไดโนเสาร์ในมือขึ้นมาแล้วสับไปบนหางยาวของมังกรกระดูกตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่ผ่านสงครามนองเลือดในเรือนจำ และได้ผสานแกนพลังกองนั้นเข้าไปในร่างกายแล้ว ศักยภาพของฮวางซางก็มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น บวกกับขวานกระดูกมังกรที่อยู่ในมือของเขาก็แหลมคมมากด้วย ดังนั้นในเวลานี้ ภายใต้การออกแรงของเขา หางยาวของมังกรกระดูกตัวนั้นก็ถูกเขาสับลงจนขาดสะบั้นร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน แต่ถึงแม้ว่าหางยาวนั้นจะถูกฮวางซางสับจนขาดแล้วก็ตาม แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูคล้ายกับกระดูกงู จากนั้นก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วตรงเข้าไปหาฮวางซางด้วยความรวดเร็วอย่างน่าตกใจทันที ไม่เงย นี่เป็นครั้งแรกของฮวางซางเช่นเดียวกัน ที่ต้องมาปะทะกับเจ้าสิ่งที่ยุ่งยากเช่นนี้ ในเวลานี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหางยาวครึ่งท่อนที่ฟาดเข้ามา ในใจของเขาก็ได้ตึงเครียดขึ้น หลังจากนั้นก็ออกแรงระเบิดพลังวิญญาณภายในร่างกายออกมาเพื่อเปล่งลำแสงสีดำขาวให้วนเวียนตัดสลับกันทั่วทั้งร่างกาย จากนั้นก็เหวี่ยงหมัดข้างหนึ่งออกมาชกใส่หางยาวนั้นจนลอยออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลาเดียวกัน มังกรกระดูกตัวนั้นก็กำลังยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นมาเหยียบไปบนตัวของฮากาโฮะ พร้อมทั้งอ้าปากกว้างพุ่งใส่หมายจะกัดฮวางซางฮวางซางกวัดแกว่งขวานกระดูกสับไปบนปากขนาดใหญ่ของมังกรกระดูกตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม จนเกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ขึ้นบนหัวกะโหลกของมังกรกระดูกตัวนั้น ส่งผลให้เศษกระดูกจำนวนมากกระจัดกระจายออกไปทั่วทิศทาง แต่ตอนที่สับลงไปบนหัวของมังกรกระดูกจนเกิดเป็นช่องว่างอยู่นั้น พลังที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันอย่างรุนแรงและก่อเกิดพลังมหาศาล กลับทำให้ฮวางซางตัวสั่นสะเทือนไปทั้งตัว ขวานมังกรกระดูกในมือก็หลุดออกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนตัวเองก็สูญเสียสมดุลโซเซถอยร่นไปด้านหลังหลายก้าว หลังจากที่โจมตีใส่ฮวางซางแล้ว มังกรกระดูกก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเศษกระดูกที่แตกละเอียดกระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศก็ค่อยๆล่องลอยขึ้นมา ราวกับได้รับการดึงดูดจากพลังงานบางอย่าง สุดท้ายก็ลอยกลับขึ้นมาบนช่องว่างของหัวกะโหลกใหม่อีกครั้งอย่างรวดเร็ว ผสานเข้าไปข้างใน ฟื้นคืนกลับมาสู่สภาพเดิม ไม่เพียงแค่นี้ ในเวลานี้หางยาวที่ถูกควางซางสับจนลอยออกไปก็ลอยกลับมาแล้วต่อเข้ากับตัวของมังกรกระดูกอีกครั้ง ส่งผลให้ทั้งหมดที่ควางซางทำไปก่อนหน้านั้น กลับกลายเป็นไร้ประโยชน์ไปในทันที อยู่ยากจริงๆ เมื่อเห็นมังกรกระดูกที่รับมือยากเย็นขนาดนี้ ในตาของควางซางก็ฉายแววเคร่งขรึมขึ้นมาในทันที เมื่อดูจากพลัง การป้องกัน รวมทั้งลักษณะที่ใกล้เคียงกับความเป็นอมตะที่เจ้านี่ได้แสดงออกมาแล้ว ระดับความลำบากของเจ้านี่ก็คงจะไม่ด้อยไปกว่าสเกลคอลเลอร์แต่อย่างใด เมื่อดูจากศักยภาพของพวกเขาในตอนนี้แล้ว การคิดจะทำลายเจ้านี่ก็ดูเหมือนกลับกลายเป็นความฝันลมๆแล้งๆของคนโง่เท่านั้น เจ้านี่มันโคตรจะยุ่งยากเลย ฉันจะยื้อเอาไว้ก่อน พวกนายรีบถอยไป เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วหันไปออกคำสั่งกับตัวลั่วและคนอื่นๆโดยที่ไม่หันหน้ากลับไป จากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าหลบหลีกหางยาวของมังกรกระดูกที่ฟาดมาอย่างโหดเหี้ยมทันที วินาทีต่อจากนั้น หางยาวหางนั้นก็ได้ฟาดลงมาตรงที่ที่ควางซางยืนอยู่ก่อนหน้านั้นอย่างโหดเหี้ยม ส่งผลให้เกิดเป็นหลุมลึกบนพื้นดิน เศษหินดินกระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศ ไม่มีประโยชน์อะ ก่อนหน้านั้นพวกเราเคยทิ้งห่างมันมาแล้ว แต่ไม่ว่าเราจะปิดบังอำพรางร่องรอยยังไง มันก็ตามพวกเรามาได้อยู่ดี เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ตัวลัวก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะกัดฟันกรอดแล้วพูดขึ้นว่า ต้องหาทางกำจัดมันเท่านั้น บัดซบ ฉันก็กำลังคิดอยู่นี่ไงเล่า ในช่วงเวลาที่ตัวลั่วพูดนั้นควางซางก็ได้ถูกมังกรกระดูกโจมตีจนลอยออกไปอีกครั้ง ก่อนจะล้มไปบนพื้นดินอย่างหนักหน่วง จนเขาอดที่จะส่งเสียงร้องออกมาด้วยความโกรธเคืองไม่ได้ แต่ในเวลานี้ ฮากาโฮะคนนั้นกลับฉวยโอกาสตอนที่มังกรกระดูกต่อสู้กับควางซางโดยไม่ได้สนใจคนรอบข้างแต่อย่างใดอยู่นั้น ก็ได้หลุดพ้นจากกรงเล็บของมังกรกระดูกตัวนั้นออกมาได้ เพียงแต่ในเวลานี้ เขาเองก็ถูกกรงเล็บปลายแหลมนั้นกรีดจนเนื้อตัวเวอะหวะน่าเวทนาใจไม่ต่างกัน อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่ควางซางใช้พลังชีวิตมารักษาอาการบาดเจ็บของหยางซงจนหยางซงฟื้นพลังในการต่อสู้กลับมาได้ส่วนหนึ่ง บวกกับความช่วยเหลือของชิเชียวและอสูรพิภพที่เหลืออยู่ไม่กี่คนในเวลานี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถได้เปรียบมังกรกระดูกก็ตาม แต่ก็ยังพอจะต้านทานไปได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ขวางซาง อย่าเสียเวลากับเจ้านี่เลย ยื้อมันไม่ได้หรอก แต่ทว่า ถึงแม้ว่าจะยับยั้งสถานการณ์เอาไว้ได้ชั่วคราวก็ตาม แต่ใบหน้าของตัวลั่วกลับยังคงเคร่งเครียด รีบหาวิธีเร็ว ปะโธ่นายคิดว่าฉันเป็นอีคิวซังหรือไงที่ถูถูสมองแล้วจะสามารถคิดออกได้อะ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่ว ควางซางก็ด่าทอออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ แต่หลังจากที่เขาเห็นกระดูกของมังกรกระดูกนั้น แสงหนึ่งก็แวบขึ้นมาในหัวของเขาอย่างฉับพลัน เขาคิดวิธีการได้แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงอันตรายมากก็ตาม แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ทุกคน ช่วยกันสกัดเจ้ามังกรกระดูกตัวนี้หน่อยให้ฉันสามารถขึ้นไปบนหลังของมันได้ วินาทีต่อจากนั้นควางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดกับฮากาโฮะและคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลัง ไม่มีประโยชน์หรอก ถึงแม้ว่านายจะตัดกระดูกสันหลังของมันได้ แต่มันก็สามารถฟื้นคืนสภาพเดิมได้อยู่ดี เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ฮากาโฮะก็กัดฟันกรอดแล้วพูดว่า วิธีนี้เราลองมาแล้ว ไม่ ฉันจะใช้วิธีการอื่น พวกนายทำตามที่ฉันบอกก็พอ ฉันจะเริ่มแล้วนะ ควางซางไม่มีเวลามานั่งอธิบายให้แก่พวกเขาฟังอย่างละเอียดแต่อย่างใด ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้น เขาก็ได้กระโดดไปข้างหน้าแล้วตรงเข้าไปยังมังกรกระดูกตัวนั้นทันที ลงมือ ถึงแม้ว่าฮากาโฮะและคนอื่นๆจะไม่เข้าใจว่าควางซางต้องการจะทำอะไร แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว พวกเขาก็ทำได้เพียงเลือกเชื่อฟังควางซางเท่านั้น ดังนั้นในตอนที่ควางซางกำลังพุ่งเข้าใส่โครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่นั้น ฮากาโฮะก็ลงมือตามกันไปติดๆเพื่อเข้าโจมตีมังกรกระดูก ถึงแม้ว่าฮากาโฮะและคนอื่นๆจะถูกมังกรกระดูกโจมตีใส่จนเป็นสุนัขจนตรอกแบบนี้แล้วก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว เพราะลักษณะที่ใกล้เคียงกับคำว่าอมตะของมังกรกระดูกตัวนี้ ถ้านับเรื่องพลังการต่อสู้มาในระยะเวลาสั้นๆ มังกรกระดูกตัวนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าพวกเขาแต่อย่างใด ดังนั้นในเวลานี้ ภายใต้การต่อสู้ยืดเยื้อของฮากาโฮะและคนอื่นๆมังกรกระดูกตัวนี้ก็เกิดอาการชักกระตุก จนถูกควางซางสามารถจับได้ในที่สุด ก่อนจะรีบปีนป่ายไปบนหัวของมัน เมื่อสัมผัสได้ว่าควางซางกำลังขึ้นมาบนหัวของตัวเอง มังกรกระดูกก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธเคือง หลังจากนั้นก็ก้มหัวพุ่งเข้ากระแทกกับต้นไม้ใหญ่อย่างโหดเหี้ยม แต่ทว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังการกระแทก ควางซางกลับไม่หลบหลีกแต่อย่างใด แต่กลับจับไปบนกะโหลกอันน่ากลัวนั้นไว้ และออกแรงเปล่งพลังเกาะกาสาวพักสีดำขาวออกมาเพื่อปกป้องร่างกายของตัวเอง ภายใต้พลังอันน่ากลัวของมังกรกระดูก ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็ถูกกระแทก และในเวลาเดียวกัน พลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวบนตัวของควางซางก็สั่นสะท้านอย่างรวดเร็ว พลังวิญญาณภายในร่างกายก็สูญเสียลงไปไม่น้อย แต่โชคดี ที่หลังจากที่เขาได้กลืนกินแกนพลังไปหลายชิ้น พลังวิญญาณภายในร่างกายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้น การสูญเสียพลังในระดับนี้ก็ไม่ได้สร้างความกังวลให้แก่ตัวเขาเท่าไหร่นัก และในเวลาเดียวกัน ฮากาโฮะและคนอื่นๆก็ระเบิดพลังการโจมตีออกมาเพื่อยับยั้งมังกรกระดูกในช่วงระยะเวลาสั้นๆ วินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็ถอนหายใจออกมา หลังจากนั้นก็เขวี้ยงขวานกระดูกมังกรออกไป มือข้างหนึ่งจับไปบนหัวของมังกรกระดูกเพื่อประคับประคองร่างของตัวเอง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ได้ปลดปล่อยพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวออกมา สุดท้ายก็รวมตัวขึ้นมาเป็นผู้การพิพากษา ท่ามกลางแสงที่สาดส่องระยิบระยับของลำแสงสีขาวและสีดำนั้น เขาก็ได้ใช้ปลายผู้กันอันนั้นแตะไปบนหัวกะโหลกของมังกรกระดูกอย่างฉับพลัน